สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าจะทำให้ทั้งคนรักเทคโนโลยี และคนที่สนใจด้านความมั่นคงต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน เพราะหัวข้อของเราในวันนี้คือ DTI SkyScout ยี่สิบสี่ โดรนลาดตระเวน ระยะไกลรุ่นใหม่ล่าสุดจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ของไทยที่สามารถบินได้นานต่อเนื่องกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น หมายความว่าโดรนตัวนี้สามารถเฝ้าระวังพื้นที่เป้าหมายตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่ต้องลงจอดพักเลยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ด้านความมั่นคงถูกยกระดับให้เป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงอยู่ของชาติ และสิ่งที่โดรนตัวนี้มอบให้ไม่ได้มีเพียงแค่เทคโนโลยีล้ำๆ แต่ยังเป็นความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ที่จะช่วยยกระดับกองทัพไทยขึ้นไปอีกขั้น ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับ SkyScout ยี่สิบสี่ แบบเจาะลึกทั้งด้านการออกแบบคุณสมบัติพิเศษ ระบบอาวุธ และเซ็นเซอร์ความสามารถในการบินรวมถึงความแตกต่างที่ทำให้มันโดดเด่นเหนือโดรนรุ่นอื่น ต่อที่มีอยู่ในภูมิภาคนี้เริ่มแรกมาดูกันก่อนครับว่า SkyScout ยี่สิบสี่ เกิดขึ้นได้อย่างไรหลายคนอาจยังไม่รู้ว่า DTI เริ่มต้นพัฒนาโดรนมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ โดยมีเป้าหมายคือการลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยต้องซื้อโดรนจากสหรัฐอเมริกาอิสราเอลหรือจีนทำให้เราถูกจำกัดด้วยทั้งเรื่องราคา เงื่อนไขการใช้งานและข้อจำกัดด้านซอฟต์แวร์ แต่ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ DTI ก้าวกระโดดอย่างมาก พวกเขาสามารถพัฒนาโดรนลาดตระเวน โดรนโจมตี และระบบควบคุมที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการได้เอง และผลลัพธ์ของการพัฒนาต่อเนื่องก็คือ SkyScout ยี่สิบสี่ ชื่อ SkyScout ยี่สิบสี่ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆแต่เป็นการสื่อถึงภารกิจหลักของมันอย่างชัดเจน สคอหรือการลาดตระเวนและเลข ยี่สิบสี่ ที่หมายถึงความสามารถในการบินต่อเนื่องได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดแข็งนี้ถือว่าสำคัญมากในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะถ้าเรานึกถึงสนามรบหรือพื้นที่ความขัดแย้ง การเฝ้าติดตามเป้าหมายตลอดเวลา โดยไม่ขาดช่วงคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้กองทัพมีข้อมูลแบบเรียลไทม์ต่อมาคือเรื่องของการออกแบบภายนอก หากคุณผู้ชมได้เห็น SkyScout ยี่สิบสี่ ครั้งแรก คุณอาจรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับโดรน MALE วงเล็บเปิด Medium Multiple Long Endurance วงเล็บปิดของต่างประเทศ เช่นมีคิวลบเก้ารีเพของสหรัฐอเมริกาหรือวิ่งงุ่งของจีน แต่สิ่งที่แตกต่างคือการปรับปรุงที่สอดคล้องกับภูมิประเทศและภูมิอากาศของไทย ตัวลำ SkyScout ยี่สิบสี่ ถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นและฝนฟ้าคะนองได้ดี ซึ่งเหมาะกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีฤดูมรสุมปีกของมันมีลักษณะยาวและเพรียวเพื่อช่วยเพิ่มแรงยก ลดการใช้เชื้อเพลิง และทำให้สามารถบินได้นานขึ้นที่ปลายปีกยังมีวินที่ออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านอากาศ จุดเล็กๆตรงนี้อาจฟังดูไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบินอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเวลาที่ต้องบินต่อเนื่องนานต่อระบบขับเคลื่อนของ SkyScout ยี่สิบสี่ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลประสิทธิภาพสูงที่กินเชื้อเพลิงน้อย แต่ให้กำลังต่อเนื่องทำให้มันสามารถไต่ระดับความสูงได้มากกว่า สามสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ฟุต ซึ่งเพียงพอที่จะบินเหนือระดับการยิงของปืนต่อสู้อากาศยานส่วนใหญ่ และยังช่วยให้เรดาร์ภาคพื้นดินตรวจจับได้ยากขึ้นด้วยทีนี้มาดูที่เซ็นเซอร์และอุปกรณ์ตรวจจับกันบ้างครับ จุดนี้คือหัวใจของการเป็นโดรนลาดตระเวน Sky Scout ยี่สิบสี่ ติดตั้งกล้องและครอบที่คือต่อยูฟูวงเล็บเปิดยอต่อวงเล็บปิดความละเอียดสูง ซึ่งสามารถซูมได้หลายสิบเท่าทำให้มองเห็นรายละเอียดของเป้าหมายแม้อยู่ไกลหลายสิบกิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องอินฟราเรดที่ช่วยตรวจจับความร้อนจากวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นคนรถยนต์หรือแม้แต่เครื่องยนต์ที่กำลังทำงานทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนได้ที่พิเศษไปกว่านั้นคือ Sky Scout ยี่สิบสี่ มาพร้อมพร้อมกับซินเยียพีแคปเวนเอาวงเล็บเปิดซาวงเล็บปิดหรือเรดาร์ถ่ายภาพที่สามารถสร้างภาพพื้นดินได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย เช่นฝนตกหนักหรือหมอกหนาระบบนี้ทำให้กองทัพสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศ และข้อมูลที่ได้ยังถูกประมวลผลแบบเรียลไทม์ส่งตรงเข้าสู่ศูนย์บัญชาการในด้านระบบควบคุม Sky Scout ยี่สิบสี่ ได้รับการออกแบบให้เชื่อมต่อกับระบบ ซี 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 ของกองทัพไทย โดยตรงหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพอากาศหรือกองทัพเรือสามารถรับข้อมูลจากโดรนได้ทันที ไม่ต้องผ่านการแปลงข้อมูลซับซ้อน สิ่งนี้ช่วยลดเวลาในการตัดสินใจ และในสถานการณ์จริงเวลาเพียงไม่กี่นาทีอาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างชัยชนะกับความพ่ายแพ้อีกจุดขายที่สำคัญคือระบบการสื่อสารดาวเทียม วงเล็บเปิดแซทคอมวงเล็บปิดที่ติดตั้งมากับ Sky Scout ยี่สิบสี่ ทำให้มันสามารถควบคุมและส่งข้อมูลได้จากระยะทางไกลหลายพันกิโลเมตร ไม่ถูกจำกัดด้วยเส้นขอบฟ้าเหมือนโดรนรุ่นเล็กกับที่ใช้แค่สัญญาณวิทยุระยะสั้นซึ่งระบบนี้ทำให้ Sky Scout ยี่สิบสี่ มีความสามารถระดับเดียวกับโดรนสมัยใหม่ของประเทศมหาอำนาจแล้วมันมีความเร็วเท่าไหร่ แม้ว่า Sky Scout ยี่สิบสี่ จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วสูง แต่ก็สามารถทำความเร็วได้ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจจอลาดตระเวนระยะไกลจุดสำคัญคือการบินได้ยาวนานและเสถียรซึ่งตอบโจทย์ภารกิจข่าวกรองและการเฝ้าระวังมากกว่าถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์ Sky Scout ยี่สิบสี่ จะช่วยกองทัพไทยในหลายด้านเช่นการเฝ้าระวังชายแดนการตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงภัยการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองหรือการค้ายาเสพติด การติดตามความเคลื่อนไหวในทะเลโดยเฉพาะทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่กำลังกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ รวมไปถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเช่นการค้นหาผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมหรือไฟป่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจคือความแตกต่างระหว่างการซื้อโดรนจากต่างประเทศกับการสร้างเอง การที่ไทยสามารถพัฒนา Sky Scout ยี่สิบสี่ ได้เองหมายความว่าเรามีอิสระเต็มที่ในการออกแบบปรับปรุงและใช้งานตามความต้องการของเรา ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจำกัดซอฟต์แวร์หรือถูกตัดสัญญาณจากต่างชาติในยามวิกฤตในแง่เศรษฐกิจ การผลิต SkyScout ยี่สิบสี่ ในประเทศยังสร้างงานให้กับวิศวกรและแรงงานไทยจำนวนมากอีกทั้งยังสามารถต่อยอดสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมพลเรือน เช่นระบบโดรนเพื่อการเกษตรการสำรวจหรือการจัดการภัยพิบัติสิ่งเหล่านี้ทำให้โครงการไม่ได้มีแค่ผลประโยชน์ทางทหาร แต่ยังสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเมื่อเปรียบเทียบกับโดรนของประเทศอื่น SkyScout ยี่สิบสี่ ถือว่ามีจุดแข็งชัดเจนที่เหมาะกับภูมิภาค เพราะหลายครั้งที่เราเห็นเทคโนโลยีต่างชาติถูกนำมาใช้ในไทย แต่ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนื่องจากภูมิอากาศที่ร้อนชื้นหรือสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย แต่ SkyScout ยี่สิบสี่ ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่แรกทำให้มันมีความทนทานและประสิทธิภาพที่เสถียรกว่าสรุปแล้ว SkyScout ยี่สิบสี่ ไม่ใช่แค่โดรนรุ่นใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่แสดงให้เห็นว่าเราสามารถสร้างเครื่องมือด้านความมั่นคงที่ทัดเทียมกับประเทศอื่น ต่อได้และยังเป็นเครื่องยืนยันว่า DTI กำลังกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีเทคโนโลยีป้องกันประเทศระดับภูมิภาค และนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากเล่าเกี่ยวกับ SkyScout ยี่สิบสี่ โดรนลาดตระเวนระยะไกลที่บินได้นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจาก DTI หวังว่าคุณผู้ชมจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าทำไมเทคโนโลยีนี้ถึงสำคัญ และทำไมเราควรภาคภูมิใจในสิ่งที่คนไทยสร้างได้เอง